นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพร บ่มาหยังช่วงนี้ เพื่อตั้งแต่ตี 4พุ่น
<laughs> อาจารย์เต็มๆเลยเมื่อกี้ดิ
หยัง
ตี 4อยู่สายอาจารย์ครับ
ไปบิณฑบาตอยู่เนี่ยก็เห็นอยู่นี่ควักวับวับอยู่เนี่ย
7 โมงเช้า ผมกำลัง
ก็นั่นล่ะ
ปล่อยควายบ่สัก6 โมงกว่าๆเนาะเกือบๆ 7 โมงมั้งครับ 7 โมงบ่
7 โมง
กำลังปล่อยควายออกคอกครับ ผมนึกว่าเป็นพระอาจารย์นั่น ปัดแมงวันเฮ็ดไวๆๆๆอยู่ครับ
โอ้ยเรียนตัวคือตื่นแต่เช้ายังมากินกาแฟเลยเอิ้นมากินกาแฟซื่อนี่ล่ะ
<laughs> สุดเทื่อไกลไปรถคือยังจอดอยู่หม้องเก่าติ มื้อนี้ไกลไปบ่เห็นรถพระอาจารย์แปลกใจอย่างใหญ่เลย คนมีโชคหายไปไส
บ่ มันมีอารมณ์สิเว้าแล้วล่ะว่าสิเว้าแต่มื้อเช้านี่หมดอารมณ์เว้ย
แน่ <laughs> เอาพระอาจารย์ฉันกาแฟจักหน่อยก่อนซั่นครับ
อารมณ์มันคนเฮามันเปลี่ยนแปลงได้ทุกช่วงทุกเวลาจ้ะ อารมณ์เฮากำลังอารมณ์ดีๆเฮากำลังสิเพลินสิพาเว้ากำลังสิเพลินไป มันบ่เข้ามาบัดนี้เฮาหมดอารมณ์มันเข้ามาเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
เอาพระอาจารย์ก็ฮู้อยู่ว่าเวลา ปกติคนมีโชคเข้ามาก็ต้องสายๆเนาะเพราะว่าเข้ามาแต่เช้าบ่ได้ต้องเฮ็ดเวียกก่อนครับผม
บัดไปหาผู้อื่นคือหาแต่เช้าได้
อยู่สายครับ
โอ้ เห็นว่าตัวของลองแข็งแรง เห็นหมดว่านั่งอยู่สแก่ได้หม้องใดน่ะ เห็นว่าตัว
เอา10 โมงเลยครับผมนั่งอยู่หน้าแต่เรื่องนั่นน่ะ
นั่นน่ะเป็นคือบ่เข้ามาก่อน อารมณ์ช่วง จาก7 โมงฮอด9 โมงอารมณ์กำลังดีกำลังสิเว้ากำลังสิเพลินไปบัดนี้หมดเลยแหมอารมณ์หมดวับนั่น
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้
<laughs> จังได๋บัดนี้
เฮ็ดจังไดดีล่ะครับพระอาจารย์ครับ
ตายเลยนี่
<laughs> เอาบ่เป็นหยังครับอาจารย์บ่มีอารมณ์บ่เป็นหยังเว้าก็ได้คือเก่า กล้องมาฮอดไปครับผม
ฮอดแล้วสิเปิดกล่อง
อืม
กล่องมาแพ็คของส่งมื้อนี้แหละ
ครับ
ส่งกับมื้อนี้ก็สิ แพ็คแล้วก็สิส่งพร้อมกันหมดโลดนะ
ครับผม
เที่ยเดียวพุ่นน่ะติ กะว่าส่งจัก20ชุด ชุดนี้ชุดแรกนี่สิส่งชุดไว้เพิ่นเด้เพิ่นแล้ว
ครับ
มันจังบ่จักจุดบ่จักอันบ่30 40บ่
ครับ
ประมาณนี้แหละ
กะ FC เพิ่นถามมาอยู่ว่าเหลือบ่ว่าซั่น
เหลืออยู่ยังเหลืออยู่เหลืออยู่
ตะกรุด
เหลืออยู่100นี่แหละชุด
อิหยังก็ล่ะตะกรุด
นาคา
นาคามหาโชค นะครับนาคามหาโชคร่วม
บูรณะโบสถ์
บูรณะ โบสถ์ วัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาทนะครับ
มันบ่แม่นบูรณะหรอกซ้ำสร้างใหม่หั่นน่ะว่าง่ายๆโลด เพราะว่าเพิ่นสิเหลือแต่อัน พระพุทธรูปกับฐานไว้ตัวนั้นตัวเก่าซื่อๆเนาะเพิ่นสิเปลี่ยนใหม่หมดจังซี่นะ
เหลือแต่ ฐานพระพุทธรูปกับองค์พระประธาน
องค์พระประธานนั่นน่ะ ฐานพระประธานนั่นน่ะเพิ่นสิเฮ็ดบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ด
ครับ
ว่าง่ายคือบ่ได้ทุบทิ่มหมดนั่นน่ะ
ครับ
แต่เพิ่นสิเฮ็ดใหม่บัดมันสิขยายออกกว่าเก่าซะมาเฮ็ดใหม่หั่นนะ
ครับ ก็เฮ็ดใหม่หั่นล่ะ
เพราะว่ามันแต่ว่ามันบัดมันใส่งบหลายจังซี่นะ
ครับ ประมาณสัก3 ล้านอยู่บ่ครับอาจารย์
อยู่ประมาณนี้เพิ่นตั้งงบไปประมาณนี้แหละ
3 ล้าน ครับ
จังว่าได้เพิ่นก็เลยบอกมาซอยหั่นล่ะ
ครับ
จังเลยว่ามาจังเลยมาซอยเพิ่นน่ะ ถ้าเกิดชาติหน้าได้เป็น นั่น
ค่อยๆเก็บสะสมบุญบารมีเนาะครับอาจารย์เนาะ
โอ้ก็จังซั่นล่ะเนาะเฮ็ดทีละจุดปุ้นก็บ่แม่นนี่
ตาม
มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นตามกำลังศรัทธา
ครับ สะสมบุญตามกำลังครับผมตามกำลังนะครับ
บ่แม่นไปให้ไปยืมมา เฮ็ดนี่
คนเฮาเกิดมาก็ ตายสุดวาระสุดท้ายเฮาเอาหยังไปบ่ได้นอกจากบุญที่สามารถสิ ติดตัวไป มีอย่างเดียว
อันน่ะบ่แม่นให้ไปยืมมาเฮ็ด
ครับ
ยืมได้แต่พ่ออาจารย์ยืมคนมีโชคมาเฮ็ดได้ นะยืมได้
<coughs> โอ้ยสมัครกาแฟครับ
<laughs> เอาก็แม่นตัว
คนมีโชคก็เฮ็ดตามกำลังครับ
ซื้อมาให้บ่ละถุงนึงน่ะ นาน เห็นบ่ ผมบ่ลืมหรอกผมบ่ลืมหรอก
ถุงแพ็ค อ๋อพอดีแล้วครับเดี๋ยวเอาซี่ก็ได้ครับผมอาจารย์ พระอาจารย์ก็จะไปเอากล่องเดี๋ยวผมก็จะไปซื้อถุงก็ได้นะครับซื้อเสร็จแล้วก็สิฟ้าวมาให้
ซื้ออยู่ไส
อยู่อำเภอครับ
เอาคือว่าไปเอาเที่ยเดียวรถซั่นน่ะ
อำเภอ
ก็ไปหม้องเดียวก็เอามาพร้อมรถตัวกล้องก็ได้
เนี่ยกล่องอยู่ไสพระอาจารย์สั่งไปรษณีย์มาบ่แม่นบ่ครับ
บ่อยู่นำเฮียน ยายเฮียนอา
ไปรษณีย์อ๋อสั่งทางพุ่นบ่ครับ
เออ นั่นน่ะก็มานำ
อ๋อก็ซั่นเดี๋ยวผมแวะไปเอาครับ
เออนั่นน่ะ
ครับครับ
มันก็จะนั่นน่ะสิจังสิไปพร้อมไป อำเภอเดียวกันอยู่ไปหม้องเดียวกันนี่ไปให้ไปมันคนละนั่นอยู่วันนี้
ผมนึกว่ามันพระอาจารย์จะไปซุมเช้า
บ่
อ๋อเดี๋ยวผมแวะเอาครับผม
เพราะเพิ่นให้เพิ่นสั่งมาให้นะเพิ่นเคยสั่งมาให้นะ
ครับ
นั่นน่ะ
เอาวันนี้พระอาจารย์ก็น่าจะพอจะมีอารมณ์เบาจักหน่อยแล้วล่ะครับ
บ่แล้ว ห้องที่ว่ามันก็ถามมาตัวแต่เว้าหยัง
เอาพระอาจารย์บอกว่าปูมาดิเมื่อคืนนี่
มันเว้าตอนไหนดูนี่
ตอนที่โทรไปหา
โอ้ยควักอีซื้อไงว่าผู้นั่นมัน โอ้อารมณ์ดีเว้ย
<laughs> เอาครับอารมณ์เริ่มมาแล้วครับ
สันเพศหัวกะมาหาเจมให้เว้าอยู่โอ้ย ให้มันเข่าลงท้องก่อนว่าซั่นดอก หัวกะมาฮอดสันเพศ
ครับผม
สันเพศผู้เพิ่นม่นไปสันเพศเขา
อืม
ดีใจ
ดีใจได้เลย
ปูมาแล้วปูมา โอ้ยคนเต็มคนหมู่พวกมานำเต็มอยู่
ปู่ไปบอกบุญมาบ่ครับอาจารย์
แม่นตัวมาคนมานำเพิ่นหลายหยังนี่
โอ้ยบาดเหนียว
แต่ว่ามันก็บ่ได้เกี่ยวกับตัวเลขหรอกแต่ว่าคนมานำเพิ่นนี่โอ้ย นี่ใส่เพิ่นไปบอกบุญ
คือว่าจังซั่นครับอาจารย์ครับ
เอาก็จะมันตัวเก่าตัวเลขแต่เพิ่นไปเอิ้นคนมาแล้ว แม่นบ่ซั่น แล้วเพิ่นจะเอิ้นคนมาหยังสุดก็เรียกแท้ ก็เพิ่นก็จะไปหาเราหมู่พวกเพิ่นมาตัวกันสิแม่น
ครับ
นั่นแหละ
ให้ว่าปู่กลับมารอบนี้นี่บ่ได้กลับมาผู้เดียวนะครับ
มาหลาย
ก็มีบริวารหรืออาจจะเป็นหมู่เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน ติดตามมาเอาลักษณะ ก็สิบ่พอเบิ่งออกอยู่บ่ครับถ้าเป็นบริวารก็สิย่างนำก้นปู่นั่นตั่ว
เทิงกันบริวารเทิงหมู่เพิ่นเทิงอันนั้นน่ะ แล้วมันหักหลายหั่นนะ
ครับ
มาหลาย
นั่งร้องนั่งร้องนั่งรำหมอลำ
คนมาทาแล้วเนี่ย
หนังกลางแปลงก็ยังอยู่บ่ทันไปไส
อยู่ เรื่องว่า
บาดนี้ปู่ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับบาดนี้ปู่เอาหยังมาให้อีกครับอาจารย์ครับ
บ่ยังมาให้
แน่
เอ้าเพิ่นจะยังมาให้บ่มันก็การบ่มามันก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะมันก็อยู่นี่เนาะ
งวดนี้เลขบ่สัญจรนะครับตัวเลขนี่ถือว่านิ่งมากๆ
มีแต่ ความเคลื่อนไหวของอัน พวกบริวาร
โอ้ บริวารเพิ่นว่ามาว่างไหนครับ
บริวารที่เขามาวัดนั่นตะกี้บ่เป็นมันบ่ว่ามาหลายปานนี้ซี่จังซี่นะ
ให้ว่ารอบนี้นี่เป็นรอบที่มาหลายที่สุด
ก็ยังปู่ไปตะกี้ปู่ก็ไปแล้วก็มาผู้เดียวจังซี่นะ
ครับ ให้ว่าเต็มวัดรอบนี้มาเต็มวัด
บัดนี้ปู่มากว่านี่แต่ว่าคนมานำเพิ่นน่ะหลาย
ครับ
นี่เพิ่นได้บอกบุญกันบ่ซั่นดอก เพราะว่าบุญพระอาจารย์เพิ่นก็เปลี่ยน แต่มื้อบุญนั่นน่ะ นี่บ่ล่ะ เปลี่ยนแต่มื้อบุญ จากว่าสิวันที่25
เอาเป็นวันที่เท่าไหร่ครับบัดนี้
ว่าสิมาเรียกวันที่16 17
อ๋อ มื้อบุญ สิย่นเข้ามาเป็นวันที่16 17มีนา คือเปลี่ยนครับผมพระอาจารย์
จักแล้วสั่งมาสั่งก็สั่งไปสั่นตัว พอดีผู้ใหญ่บ้านก็โทรมาเมื่อเช้านี่บัดนี้
ครับ
มันเปลี่ยนจากเปียกจากว่ามันตรงเสาร์อาทิตย์มื้อบุญว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ตรงเสาร์อาทิตย์ก็มีซ้ำนั้นบัดนี้
16กับ17บ่ได้เอาตามวันที่25เดือน4แรม1ค่ำ
บ่เอาแล้ว
เปลี่ยนมาเป็นวันที่16กับ17ติครับ มื้อ อันนี้ มื้อโฮมวันที่16มื้อทอด
17
เอาเพิ่นมีทอดบ่ครับบุญเดือน4
นี่ตัวทอดถวายเด้
ถวายทอดถวายวันที่ 17โอ้มื้อบุญเปลี่ยนเลื่อนจอเข้ามา16ก็เลขออกพอดีแล้วครับผมพระอาจารย์ครับ
มื้อเช้า นั่นแหละ
อันนี้ปู่ได้สั่งบ่ครับพระอาจารย์ ปู่ได้สั่งบ่ว่าให้เปลี่ยนมื้อ หรือว่าพระอาจารย์คุยกับไทบ้าน หรือว่าผู้ใหญ่บ้านสั่ง
ผู้ไผผู้บ้านมันกล้าสั่ง
<laughs> หรือว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาปรึกษาพระอาจารย์บ่ครับ
ว่ามันได้เถียงกับเพิ่นรู้มันเป็นท่วมกับวันพระก็เลยบ่อยากเอานะ
ครับ
แต่ว่าคันสิท่วมกับวันพระน้อยสิเอาอยู่จังซี่นะบอกกับเพิ่น
อ๋อนี่วัน
บอกกับเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นให้มาเอามื้อนี่มันเถียงกับเพิ่นอยู่
ครับ
เถียงกับปู่น่ะ เพิ่นอยากได้มื้อวันที่16 17
ปู่ว่าน่ะ
คันสิเอาคือเอาได้สองมื้อเท่านี้ ที่ตรงเสาร์อาทิตย์มันมีส่ำนี้
ครับ
บัดนี้ก็จะมาว่าเอาเสาร์อาทิตย์ยิบนั่นนี่มันก็25 26 26 27นี่มันจะเป็นศีล15บ่เอา
ครับ
เตรียมเฮโลด กดมาหลายซะ
เอามานี่ครับผมพระอาจารย์ เอาแน่ๆคือปู่มาสั่งเปลี่ยนแล้วมื้อบุญ นะครับ เปลี่ยนเป็นวันที่ 16 17 โอ้ พระอาจารย์วันที่ 17 นี่บ่ได้เด้ครับ
เป็นหยัง
มันเอาบ่ได้นี่แหล้ว มันบ่มีให้เอาแล้วเด้ครับผม วันที่ 17 นี่
อ๋อ
ตั้งแต่ 16 นี่ก็สิเอายากอยู่เด้ครับผมพระอาจารย์
โอ้ย มันสิเป็นสิยากเนาะ
มันสิว่าเข้าโครงการคนละครึ่งอยู่นี่ก็บ่ไหวแล้วครับ
ซั่นก็ให้บวช เอามาบวช 17 ได้เต็มเลย
<laughs>
เฮาก็แม่นตัว
แล้ววันที่ 15 เด้ครับพระอาจารย์ บัดนี้ เอาไว้บ่วันที่ 15 นี่
เอ้า มันก็เอาไว้หมดแล้วเนาะ 14 15 16 17 มันเริ่มงานไปได้พี่เนาะ
อุ้ย มันคือหลายแท้เนาะบาดนี้เนาะ หลายมื้อ ถ้าหลายมื้อเกินไปนี่มันลำบากอยู่เด้ครับ
อันนั้นก็ว่าบ่ได้ อันนี้ก็ว่าบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ ไปก็มาจั่งซั่น มันสิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
ปู่สั่งมาเลยบ่ครับ ปู่ พระอาจารย์ ปู่สั่งว่าจั่งใดครับ ลองบอกจักหน่อย
เอา ก็จั่งว่าสิเรียนมื้อบุญ
ครับ
บ่เคยกลับขึ้นมาที่แรกเพิ่นว่าสิมาวันที่ใด
เพิ่นว่าสิมาวันที่ 25 เดือน 4 ครับ
นั่นแหละ บัดนี้เพิ่นมาแล้ว มันบ่บัดนี้
ครับ เพิ่นมาแล้ว
เพิ่นก็มาเรียน มันคนมาหลายๆ เพิ่นก็สิมาเรียน มันจ่อคนมาหลายแล้ว
ให้เป็นวันที่ 16 17 ซะ ปู่สั่งมาแล้ว
อันนี้พระอาจารย์เคยบอกตั้งแต่งวดก่อนแล้วนี่เดี๋ยวนี้
ว่าจังไหนครับ
นะ
ว่าจังไหน
พระอาจารย์มีความที่มีเรื่องเล่าให้ฟังนะ จำได้ปะ
บ่ครับ
พระอาจารย์เกิดวันที่16 พ.ศ. 17นะ
อ๋อครับ อ๋อ จำได้แล้วครับจำได้แล้ว ที่พระอาจารย์จะเล่าสู่ฟัง พระอาจารย์เกิดวันที่16พ.ศ. 17
เดือน6
โอ้ย
พระอาจารย์บ่ได้ว่าแค่ที่ค่ำนี่
14 15 16 17 18ก็มีบาทนี่ เอา
อันไหนมันบ่ได้ก็ซื้อตัวมันได้ตัวเนาะ
เอาอันมันได้เด้อครับผม10มีตั้งแต่14 14 15 16 17ฮอด18
มันก็บ่ได้10ก็คือว่า14ก็บ่ได้แล้ว
ครับแล้วก็ยังมี58อีก อันนึงนะครับ
ขนาดบอกเจ้าก้อนหมู่ดิ จังได๋บัดมันเห็นเลย แต่ซุมซื้อไว้ได้ก็ดีใจนำจังซี่นะ
ครับ
บ่ต้องเขียนซุมนั้นเพราะว่ารู้จักหมดแล้ว โยมเพิ่นคอมเมนต์มาอย่างไงแล้วตั้งแต่คลิปพุ่นล่ะ
<laughs> เอา
แต่ว่าตัวเน้นนี่คือตัวนี้ล่ะ
ตัวเน้นคือตัววงนี่เด้อครับผม ตัวเน้นคือตัววงนี่ครับ
บ่แม่นว่าเลขเปลี่ยนนี่คือตัวนี้ล่ะ
นะครับตัวนี้คือ ตัวเน้นนะครับ415 15 58นะครับส่วน81คนมีโชคเน้นให้เองนะครับแต่ว่าล่าสุดปูมาสั่งเปลี่ยนแล้วว่ามื้อบุญนั้น จาก25เดือน4หันเป็น วันที่16วันที่17แล้วครับ
นั่นล่ะ แล้วกันเอาตัวเน้นตัวเก่าคือเก่า ถ้าคันบ่ได้อีหลีก็เฮาก็ไปจังซั่นจังซี่อ่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มีส่ำนั้นตัว บ่ได้หลายอย่างเดะล่ะ
ครับผม เอา จังไดก็ไปพิจารณาเบิ่งครับ
แต่ว่า ไปหยังคือว่ามันสิอยู่นี่แต่เพิ่นให้ที่แรกเพราะว่าเพิ่นคนก็มาหลายคนก็มามันบ่ได้ว่าเลขมันบ่ได้ว่าเปลี่ยนจักอย่างเลย เลขนะ จังดีตัวนี้นะ
ครับ แต่ว่างวดนี้เป็นแปลกๆอยู่ดีครับพระอาจารย์
เออ ปิดก่อน
เอาพอดีมีญาติโยมมาเนาะครับพระอาจารย์ เดี๋ยวกะตามนั่นเนาะ จังไดกะปู่มาสั่งเปลี่ยนมื้อบุญแล้วนะครับ จากวันที่ 25 เดือน 4 นะครับ เป็นวันที่ 16 17 นะครับ จังไดกะลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ คลิปนี้กะอาจสิจุดปุดจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีแขกเข้ามาครับ เดี๋ยวจังไดแอดก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ ครับ
สาธุ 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 เจ้า